ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะ
คุณพิสมัยมีปัญหาภูมิแพ้
ใช่ค่ะ
เป็นผื่นลมพิษ
ใช่ค่ะ
อัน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 ไหนเป็นประจำฮะ
อันที่เป็นประจำคือผื่นลมพิษนะคะ
ผื่นลมพิษ
ใช่ เพราะว่าเวลาอากาศร้อนอย่างนี้ผื่นจะขึ้น
อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นภูมิแพ้ป่ะครับอาจารย์อาจารย์นำไพครับ
ก็เป็นภูมิแพ้นั่นแหละค่ะ
เป็นภูมิแพ้อย่างหนึ่งนะฮะ
ค่ะค่ะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็ก็คือจะเป็นผื่นขึ้น
ใช่ค่ะ
เวลาที่เจออะไรโดนอะไรครับ
คืออากาศร้อนๆอย่างนี้ค่ะ
อากาศร้อน
มันจะเหงื่อออกอย่างนี้มันมันจะโดนฝุ่นอย่างเงี้ย มันจะสะสมแล้วก็มันทำให้ผื่นขึ้น
ตามตามบริเวณไหนครับ
จะ ขึ้นตามตัวเลยค่ะ ขึ้นทุกส่วนเลย
ทุกส่วนในตัว
ใช่ค่ะ
อาการคือคัน
ค่ะ คัน
พอเกาก็เป็นแผล
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วแต่เป็นท่ออากาศร้อน
ใช่ค่ะ
อากาศเย็นๆไม่ขึ้น
อากาศเย็นๆจะเป็นช่วงกลางคืนก็คือ คัดจมูกจะหายใจไม่ออกเลย
อ๋อทางนี้แสดงมีภูมิแพ้นะฮะอาการอย่างนี้นี่คือเป็นเป็นอาการที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามไม่มีสาเหตุหรือเปล่าอาจารย์
คือเข้าใจว่าในร่างกายของเขาคงมีภูมิต้านทานไวกว่าปกตินะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตอบสนอง
อืมอืม
แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นหรือสิ่งเร้าเนี่ยแตกต่างกันไป อันนี้ก็แล้วแต่
ครับ
บางคนก็แพ้อากาศ บางคนก็แพ้ฝุ่น บางคนก็แพ้เกสรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือถ้าไม่ไปโดนสิ่งกระตุ้นก็จะไม่เกิด
ก็จะไม่เป็นค่ะ
อ่าอย่างของคุณพิสมัยนี่เป็นมานานเนี่ยครับ
ก็เป็นมานี่ปีหนึ่งแล้วค่ะที่เป็น
เออเนี่ยเพิ่งเป็นปีเดียวเองฮะอาจารย์
ก็แล้วแต่เพราะว่าในสภาพแวดล้อมของเราทุกวันนี้มลภาวะมันเยอะ
ครับ
มันก็อาจจะเข้าไปแล้วก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเปลี่ยนแปลงไป
อืม
ทำให้ไวต่อสิ่งเร้าอะไรแปลกๆขึ้นมา
คือมันไม่มีสาเหตุบอกได้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่
เอ่ออันนี้เราบอกไม่ได้
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิดเราไปโดนสิ่งกระตุ้นมันก็จะมีอาการเกิดขึ้น
ที่เราแพ้
อ่าฮะ
นะคะ
เอาล่ะเสร็จแล้วทำยังไงฮะตอนเป็นเป็นทีก็
ไปหาหมอค่ะ
ต้องไปหาหมอ
ใช่ค่ะ
คุณหมอให้ยา
คือจะให้ยาแก้แพ้แล้วก็ยา แก้แก้หวัดมานะคะ
แก้หวัดมา
ใช่
อ่าฮะเสร็จแล้วก็พอเป็นก็ทาน
ใช่ค่ะ
แล้วทานแล้วทำงานได้เหรอฮะเพราะว่าทานยาพวกนี้มันจะง่วงหรือเปล่าฮะ
อืมก็ก็ไม่ได้ทำงานกลางคืนค่ะทำกลางวัน คือเป็นกิจการส่วนตัวนะคะ
อ๋อไม่ก็ทำกลางวันแต่พอตอนทานยาเข้าไปจะจะ
จะง่วง
จะง่วงไหมฮะ
ใช่ค่ะง่วง
ง่วงแล้วทำยังไงฮะก็ทำงานไม่ได้ใช่ไหมฮะ หรืออู้งานได้
ก็ก็ฝืนเอานะคะ
โอ้ ใช้ฝืนเอา เป็นอย่างนี้นานหรือยังครับ
ก็ช่วงหลังมาจะเป็นหนักนะคะ
รุนแรงยังไงครับ
ถึงขั้นต้องฉีดยา
หืม
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าต้องฉีดยา
ฉีดยา ค่ะ
เพราะอะไรฮะฉีดยา
อืมคือเวลาทานยาเข้าไปแล้วมันก็ไม่หายนะคะ
ยังไม่หาย
ใช่
ซึ่งเดิมทีคือเคยทานพอเป็นปุ๊บทาน
ค่ะ ค่ะ
หาย
ค่ะ
เสร็จแล้วยังไงฮะตอนหลังคือมันรุนแรงขนาดที่ทานยาเข้าไป
อืมทานยาเข้าไปก็ไม่หายก็เป็นอยู่เหมือนเดิมนะคะ
เป็นกี่วันถึงถึง
เป็นอาทิตย์เลย
โอ้หายไม่หายเป็นอาทิตย์เลย
ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องไปหาคุณหมอ
ใช่ค่ะ
คุณหมอใช้วิธีฉีดยา
ใช่ค่ะ
ยาที่ฉีดคืออะไรครับอาจารย์ครับ พอจะสันนิษฐานได้ไหม
ก็คงเป็นยาแก้แพ้นะคะ
แต่แบบ
แต่ถ้าหายใจไม่ออกอะไรเขาก็อาจจะฉีดยาขยายหลอดลมให้บ้าง
อืม ไปหาหมอฉีดยามานานหรือยังครับกี่ครั้งฮะ
ก็ ก็หลายครั้งค่ะ
หลายครั้งแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่ายาเอาไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วค่ะ
เหมือนเหมือนมันสะสมมากขึ้นไปเรื่อย
ใช่ค่ะเพราะว่าทำงานเกี่ยว อยู่ข้างทางอย่างนี้ฝนมันก็รับมาเรื่อยๆนะคะ
ๆอืมอยู่อยู่ข้างทาง
ใช่
โดนความร้อน
ใช่แล้วก็ฝุ่นควันอย่างเงี้ย
ฝุ่นผุควัน
รับทุกวันเนี่ยมันก็ไม่หาย
เออ มันก็ไม่หายเออ
ค่ะ
มีทางเลี่ยงไหมครับอาจารย์
ก็เลี่ยงออกไปจากฝุ่นควัน
โอ้โหยากมากเลยฮะ
ไม่อยู่ข้างทางแค่นั้นเหรอ
จะให้เปลี่ยนอาชีพเลย
ค่ะ
มันก็เป็นไปไม่ได้นะฮะ
หรือไม่งั้นก็ต้องใช้ไอ้แมสที่มันมีกรองอากาศนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าแพ้ผื่นคันมันก็เลี่ยงไม่ได้เพราะมันยังโดนผิวอยู่ใช่ไหมฮะ
มันผิวหนังอยู่ด้วยอ่าเสร็จแล้วทำยังไงใครมาบอกว่าบิมอะไรช่วยได้
ค่ะ
ก็คือมีพี่พี่สมัยนะคะที่เขาเป็นคนทานก่อนเขาแนะนำเพราะว่าเห็นอาการเราสงสาร
ครับ อืม อืม
ก็คือเวลามันขึ้นเนี่ย จะนอนไม่ได้คันหายใจไม่ออก
อืมฮึ
เนี่ยค่ะ ก็แนะนำให้ทานบีมสีเขียวนะคะกับน้ำมังคุด
สีเขียว อ่าฮะ
ค่ะ
ทานยังไงครับ
ก็คือ ช่วงเช้าก็จะเป็นน้ำมังคุดหนึ่งถุงแล้วก็ จะทาน แคปซูลวันละ สองเม็ดนะคะ
วันละสองเม็ด
ใช่
ช่วงไหนฮะตอน
จะเป็นช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงก่อนนอนนะคะ
อย่างครั้งละเม็ด
ครั้งละสองเลยค่ะ
ครั้งละสองเม็ด
ใช่ค่ะ
วันละสี่เม็ดด้วยกัน
ค่ะ
แล้วมาเห็นผลเมื่อทานไปเท่าไหร่ฮะ
ก็จะมาเห็นผลที่ชัดก็คือสองอาทิตย์นะคะ
สองสัปดาห์ผ่านไป
จะเห็นผลเลยชัด ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็คือแบบมันรู้สึกว่าอาการที่เราเป็นมันมันจะดีขึ้นนะมันมันก็ยังไม่ดีถึงเต็มร้อยแต่ว่ารู้สึกว่าเออร่างกายเรามันดีขึ้นผื่นที่เคยเป็นมันก็เริ่มจะจะยุบลงอากาศ
อืม
เวลาหายใจอย่างนี้ก็หายใจจะสะดวกขึ้นนะคะ
อืมแล้วเวลาเจออากาศร้อนเป็นไงฮะ
ก็ไม่มีไม่ค่อยขึ้นนะคะก็คือจะ
ไม่ค่อยขึ้น
จะจะขึ้นบ้างเฉพาะที่มันร้อนจัดๆแต่ถ้าอากาศร้อนธรรมดาก็จะไม่ขึ้นแล้วค่ะ
อืม อ่าฮะ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้น
รู้สึกว่าดีขึ้นอาจารย์ครับ
ค่ะ
บิมสูตรสีเขียวเข้าไปช่วยปรับสมดุลในร่างกาย
ครับ ในกรณีของในกรณีเนี่ยนะครับ ทั้งน้ำมังคุด แล้วก็แคปซูลสีเขียว
ครับ
มันร่วมด้วยช่วยกันทำนะครับ
อืม
ทั้งคู่จะทำให้เกิด สภาวะเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง
ครับ
เด่นกว่า ที เอช สอง
อืม
นะซึ่งจะทำให้ภาวะภูมิแพ้มันลดลงนะครับอาการภูมิแพ้ก็ก็ลดลง
ครับ
แล้วนอกจากนี้จะมีการสร้างเม็ดเลือดขาว T regulator เพิ่มขึ้น
อือฮึ
ทั้งสองผลิตภัณฑ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งคู่มันก็ร่วมด้วยช่วยกันงานวิจัยล่าสุดเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะครับก็พบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสร้างเม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่า
ครับ
T regulator
ครับ
มากขึ้น
อืม
อาการภูมิแพ้ก็จะลดลง
อือฮึ
นะฮะเร็วขึ้นเพราะมันไปกดกัน
ครับ
T regulator จะไปกด ที เอช สอง
มันจะควบคุมกัน
ก็ควบคุมกัน
อ่าฮะ
นี่คือศาสตร์ของภูมิคุ้มกันวิทยาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือไปปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุลแล้วก็ควบคุมกันเองจบ
อืม คราวนี้ก็ต้องต้องทานบิมต่อเนื่องไปเรื่อยๆหรือเปล่าฮะ
ก็จนกระทั่งอาการภูมิแพ้นั้นหายไปนะครับแล้วก็เลี่ยงเลี่ยงกับสิ่งที่เราเคยแพ้นะครับ
ครับ อืม
ก็ไปเจออีกทีมันก็อาจจะไม่ไม่เป็นง่ายเหมือนเดิม
ครับ
แต่ถ้าหากว่าไปท้าทายเจอบ่อยๆมันก็คงจะกลับมาครับ
แสดงว่าอาการนี้มีโอกาสจะหายได้
หายได้ครับ
อ๋อซึ่งโดยในในทางในทางการรักษาของแพทย์ก็จะได้แค่รักษาแค่ที่ปลายก็คือบรรเทาอาการมันเท่านั้น
ผมผมคงจะไม่บอกว่ารักษาของแพทย์นะฮะก็คือว่าการรักษาทั่วๆไปของใครก็แล้วแต่
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะถ้าหากว่ากินยาก็คือแก้ที่ปลายเหตุ
อืม
นะแต่ถ้าหากว่าเราใช้ศาสตร์ของภูมิคุ้มกันเข้าไปแล้วก็รู้ต้นเหตุของการแพ้ภูมิแพ้นั้นเราก็ไปปรับ
ที่ต้นเหตุ
ให้ที่ต้นเหตุ
อืมทุกวันนี้ยังทานอยู่
ค่ะทานอยู่แต่ว่าลดขนาดลงค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ
ไม่ต้องใช้ยา
ไม่ไม่ใช้แล้วค่ะ
ไม่ต้องไปฉีดยา
ค่ะ ไม่ฉีดแล้วค่ะ
เออสุขภาพก็แข็งแรงดีนะฮะ
ค่ะ ดีค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณคุณลุงด้วยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเป็นเวลาห้าปีแล้วนะครับที่รายการนี้อยู่ในสถานี ที เอ็น เอ็น สอง แล้วก็ท่านได้ให้ความสนใจติดตามตลอดเวลาไม่น่าเชื่อว่าเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินแล้วก็เราก็ยินดีมากว่ารายการของเราก็อยู่โยงคงพันมาถึงห้าปีแล้วตลอดระยะเวลาที่ห้าปีที่ผ่านมาท่านก็ได้เห็นผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Operation ของเรามาให้สัมภาษณ์ว่าเขามีสุขภาพชีวิตสุขภาพคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรไม่ว่าจะเป็นอาการแพ้อากาศซึ่งเป็นอาการที่ง่ายมากตลอดจนอาการที่หนักมากอย่างเช่นมะเร็งนะครับซึ่งเราก็อธิบายตลอดเวลาว่าผลิตภัณฑ์ Operation บิมของเราเนี่ยไม่ใช่ยานะมันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งเราสกัดเอาพืชห้าสารคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะแล้วก็นำเอาสารที่ปรับระดับภูมิคุ้มกันเหล่านี้ มาเสริมกันเสริมประสิทธิภาพกันลักษณะที่เสริมฤทธิ์กันซึ่งทางภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่า synergism เพื่อให้ทรงประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ปรับระดับภูมิคุ้มกันให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น แล้วร่างกายที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็จะดูแลสุขภาพด้วยตัวของท่านเอง งานเหล่านี้ มันเป็นที่ สนใจของคนก็จริง แต่หลายๆท่านก็บอกว่ามันเป็นไปได้อย่างไร ที่ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยจะสามารถดูแลอาการ หลากหลายถึงขนาดนั้น เป็นไปได้หรือเปล่าว่าผลิตภัณฑ์นี้ อาจจะมีการเสริมใส่สเตียรอยด์เข้าไป หรืออาจจะมีการเติมยาที่ไม่ควรที่จะเติมเข้าไป ผมก็อยากจะเรียนว่าพวกเราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับอันนี้คือจรรยาบรรณที่เรายึดมั่นตลอดเวลาว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่เชื่อถือได้ มีมาตรฐานที่ชัดเจนเราต้องเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำนั้น โมเลกุลใด ในผลิตภัณฑ์กำลังทำอะไรกับผู้บริโภคและทำอย่างไรกับเซลล์ในร่างกายนะครับ เมื่อเรามั่นใจตรงนั้นแล้วเราก็คำนึงถึงความปลอดภัยและเมื่อปลอดภัยแล้วจึงได้เป็นผลิตภัณฑ์ออกสู่ผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่หลายๆคนมีตั้งคำถามในช่วงปีต้นๆบัดนี้คำถามเหล่านั้นนะมันหายไปหมดแล้วนะครับก็อยากจะเรียนว่า แม้กระนั้นว่าก็ตามเราได้มีการทลายกำแพงความไม่เชื่อมั่น ลงไปได้มากพอแล้ว แต่งานวิทยาศาสตร์ของเราก็ยังดำรงต่อไปนะฮะนักวิทยาศาสตร์ของเราจะไม่หยุดนิ่งเราก็ค้นคว้าวิจัยพัฒนาต่อไปของเราไปเรื่อยๆปัจจุบัน อาการผิดปกติในร่างกายแทบทุกอาการ ผลิตภัณฑ์ Operation บิม ช่วยได้ มันมี อาการที่หนักกว่านั้น ซึ่งหลายๆคนว่าคิดว่ามันจะไม่มีสิ่งใดมาช่วย นั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ป่วย เอช ไอ วี ได้ เรามีการวิจัยพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย ทำให้เรามีความเข้าใจว่าและมั่นใจว่าเราจะสามารถพัฒนาความรู้ของเราให้ครอบคลุมไปดูแลสุขภาพของผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้ นะเพราะฉะนั้นเราก็ดำเนินเรื่อยมาตลอดมาปัจจุบันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ การวิจัยพัฒนาของเรายังคงดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ห้าปีผ่านไปแล้ว อีกห้าปีมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเราก็ไม่ทราบ แต่ว่างานวิจัยของเราต้องเดินต่อไปนะครับเพื่อจะให้เป็นพื้นฐานวิทยาศาสตร์ที่สร้างความเชื่อเชื่อถือและสุขภาพที่ดีให้กับประชาชนคนไทยและมวลมนุษยชาติต่อไปครับ